รู้กำหนดดูไปในขันธ์ห้าเนี่ยซึ่งเป็นก้อนทุกข์เนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ใช่มีแต่ทุกขเวทนามันมันมีอย่างอื่นด้วยมันมีรูปต่างๆเวทนาสัญญาสังขาร มีอะไรปรากฏก็ตามแม้ทางจิตใจก็ตามใจที่มัน ไม่สงบใจที่มันยังฟุ้งซ่านใจที่มันยังกังวลมันก็คือทุกข์เหมือนกัน สติระลึกรู้สิ่งเหล่านี้มันต้องหัดวางเฉย ดูโอ้ ดูมันเฉยๆไม่ว่าอะไร มันก็จะเบาขึ้นใจมันจะเบาใจมันจะ สงบใจไม่กระวนกระวาย ดีไม่ดีทางกายก็หายหายทุกข์ไปด้วยนะหายปวดไปก็มี เพราะบางครั้งความปวดตรงที่มันปวดขาปวดอะไรเนี่ยมันเพราะจิตเราไปแตะอยู่เรื่อย เอ๊ะเมื่อไหร่จะหายมันมองอยู่เรื่อยมันไป ไปเป็นเหตุปัจจัยปวดเลยปวดอย่างนั้น แต่พอ วางเฉยไปปล่อยวางไปไม่ว่าอะไรมันไม่ยินดียินร้ายเนี่ย เหตุปัจจัยมันก็เลยหมดมันก็เลยหายปวด หรือถ้ายังปวดแต่มันไม่เดือดร้อนมันเหมือนมีก็ไม่ไม่ถึงใจ ไม่เข้ามากระวนกระวายใจ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ฝึกขึ้นมา